สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ วันนี้อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยาม กลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวราศีพฤษภค่ะ ลัคนาพฤษภก็สามารถที่จะดูดวงควบคู่กันไปได้นะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 พฤษภาถึง 15 มิถุนายน ชาวธาตุดินทุกท่านสำหรับวันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนมีนาคม 64 ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างก่อนอื่นอาจารย์ขอเริ่มต้นสำหรับตนุภพตัวเรากันเลยนะคะ สำหรับตนุภพตัวเราในเดือนนี้นะคะชาวราศีพฤษภอาจารย์บอกเลยว่าเป็นเดือนค่อนข้างที่จะยุ่งหัวหมุนในเรื่องการงานหรือกำลังหัวหมุนในเรื่องของการเจรจาธุรกิจการค้าหรือการลงทุนนะคะช่วงนี้โปรเจกต์เล็กโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาแบบตลอดต่อเนื่องนะคะการงานทำแทบไม่ได้หยุดเลยสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะประตูเปิดรับทรัพย์รับโชคงานเข้ามาค่อนข้างเยอะในเดือนนี้สำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้าออเดอร์เข้ามาแบบรัวๆถือว่าเป็นเดือนที่คุณเริ่มตั้งหลักตัวเองได้เลยในเดือนนี้นะคะบางคนเนี่ยชาวราศีพฤษภนะคะสามารถที่จะมองเห็นจุดเด่นของตนเองหรือมองเห็นโอกาสความเชี่ยวชาญของตนเอง ทางของตนเองที่ตัวเองค้นหามานานคุณจะเจอคุณจะค้นหาตัวเองได้ว่าคุณชอบอะไรคุณทำอะไรแล้วออกมาดีนะคะอาจารย์ขอสนับสนุนคุณเลยนะคะเพราะเดือนนี้คุณมีความตั้งใจจริงๆอาจารย์อยากให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับการเงินบางคนนะชาวราศีพฤษภจะเคลียร์หนี้สินได้โดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิตหนี้ค้างเก่านะคะหรือปัญหาทางด้านการเงินคุณมีโอกาสจะเคลียร์จบได้ในเดือนนี้นะคะ สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่กันบ้างเรือนสหัชชะ บางคนได้รับมอบหมายให้ออกไปติดต่องานติดต่อกับลูกค้า หรือได้โปรเจกต์หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการได้เดินทางค่อนข้างบ่อยจะเป็นการเดินทางไปติดต่อในเรื่อง ของการงานหรืออาจจะเป็นในลักษณะของการ ศึกษาต่อเพิ่มเติมนะคะมาพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการงานนะถือว่าได้รับโอกาสอันดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็แล้วกันนะคะเดือนนี้จะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะอาจจะเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจ เห็นถึงความสามารถเห็นถึงความเชี่ยวชาญของคุณนะคะ สำหรับพันธุนะมีโอกาสได้รับมรดกตกทอดจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะอาจจะเป็นการสนับสนุนในเรื่องการเงินหรืออาจจะให้ที่ดินอาจจะให้มรดกตกทอดซึ่งเป็นโอกาสอันดีมากๆในเดือนนี้นะคะถือว่ามีโชคดีนะ สำหรับปุตตะบริวาร คุณเป็นที่พึ่งของลูกน้องบริวารมากๆเป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่สอนคนเป็นนะคะไม่หวงวิชา ดังนั้นเนี่ยคนเข้าหาคุณเนี่ยเขาอยากให้คุณแนะนำอยากให้คุณสอนงานอยากให้คุณเทรนงานหรือว่าอยากให้คุณให้แชร์ในเรื่องประสบการณ์ซึ่งคุณเองคุณก็ทำได้ดีนะในบทบาทของการที่จะเป็นคนที่เทรนคนอื่นเป็นพี่เลี้ยงเป็นคนที่สอนงานคนอื่นเนี่ยคุณทำได้ดีเพราะคุณมีจิตใจที่อยากที่จะแนะนำอยากที่จะสอนอยากที่จะให้ความรู้เขานะคะแล้วก็สำหรับในบ้านในครอบครัวเนี่ย คุณเป็นที่พึ่งของคนที่อายุน้อยในบ้านโดยเฉพาะน้องโดยเฉพาะลูกนะคะ เดือนนี้เขาอาจจะมีปัญหามาปรึกษาเราอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากเรานะคะ อริกันบ้าง มีคำแนะนำนิดนึงในเรื่องของการเก็บออมเงินนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของคนอายุน้อยในบ้านอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงิน มาปรึกษาเรานะคะคุณอาจจะได้ช่วยวางแผน หรือคุณเองอาจจะได้หยิบยื่น โอกาสเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องการเงินนะคะ สำหรับความรัก ค่อนข้างกังวลใจ นะบางคนอยู่ในช่วงของการที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ อยากจะรักอยากจะเลิกในเวลาเดียวกันหรือไม่มั่นใจความรู้สึกตนเอง ไม่แน่ใจว่าความรู้สึกนี้เรียกว่าความรักเขาหรือเปล่า หรือว่าเขารักเราจริงหรือเปล่ามันดูไม่ค่อยออก คุณเองคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะเข้าข้างตัวเองหรือ คุณเองคุณมีความรู้สึกว่า ในมุมที่เราอยากที่จะถอยเขาเองเขาก็ยื่นโอกาส ยื่นมือเข้ามาจับนะคะทำให้เราปล่อยมือเขาไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยมันเกิดความรู้สึกว่าไม่มั่นใจลังเลใจนะคะในด้านความรักนะ สำหรับ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้ระวังอาการที่มาจาก การกินการรับประทานนะคะระวังจะท้องเสียท้องเดินนะคะปวดท้อง หรืออาหารไม่ย่อยท้องผูกได้ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าให้ระมัดระวังในเรื่องอาหารการกินนะคะในช่วงนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือบางคนนะดื่มน้ำน้อยทำให้ท้องผูกง่าย หรือมีความเครียดนะคะหรือบางคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นในลักษณะของการที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะไม่ค่อยมีเวลาเลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปเข้าห้องน้ำด้วยซ้ำนะทำงานนั่งทำงานตลอดเวลาจนบางทีอาจจะมีโอกาสของการที่เป็นในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ สำหรับสุภาความสำเร็จ อาจารย์บอกเลยว่าด้วยความที่คุณเป็นคนที่เก่งนี่แหละนะคะเป็นคนที่ จับทางตัวเองได้แล้วในเดือนนี้เนี่ยทำให้ผลงานคุณค่อนข้างโดดเด่นมีชื่อเสียงนะเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีชื่อเสียง ในแนวทางของคุณอาจารย์บอกเลยว่าคนเราเชี่ยวกันคนละทาง เก่งกันคนละทางคุณเองคุณก็เก่งในงานของตนเองอะจนเป็นที่ยอมรับได้นะคะ กัมมะโชคลาภทางด้านการงาน บอกเลยว่าถ้าใครจะไปเจรจาธุรกิจการค้าก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะใครที่จะลงทุนก็มีเกณฑ์เจรจาแล้วประสบความสำเร็จได้ ใครที่ทำงานเนี่ยช่วงนี้จะมีโชคในเรื่องการเงินอาจจะเป็นโบนัสพิเศษ เงินพิเศษเข้ามาหรืออาจจะเป็นในลักษณะของการที่คุณทำอาชีพเสริมเพิ่มเติมทำให้คุณเปิดโอกาสในเรื่องการเงินจากสัมมาอาชีพที่เพิ่มเติมขึ้นมา อย่างเช่นการค้าขายออนไลน์การทำเกษตรการทำอาหารขายการทำธุรกิจในเรื่องของครอบครัวเข้ามานะคะถือว่าดีนะอาจารย์มองว่าอย่างนี้นะคะบางคนอาจจะทำงานประจำแล้วก็ทำธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นมาฉีกแนวตนเองเลยนะคะอาจารย์เห็นตัวอย่างจากคนที่มาดูดวงกับอาจารย์นะคะทำงานอีกสายงานหนึ่งทำอาชีพเสริมที่ฉีกแนวไปเลยก็มีนะคะซึ่งออกมาดีทั้งคู่นะ สำหรับเรือนลาภะ โชคลาภมาจากการที่ได้รับการสนับสนุนการให้ความช่วยเหลือ เจอกัลยาณมิตรที่ดีให้โอกาสในเรื่องการงาน นะคะหรือเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงินอย่างที่บอกพันธุก็มีเกณฑ์ได้เงินจากครอบครัวนะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนคุณในเรื่องการงาน โอกาสงานเนี่ยมาด้วยเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีทำคุณคนขึ้นนะในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับลูกน้องบริวารก็ดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะแล้วก็สำหรับคนที่สมัครงานอาจารย์ลืมประเด็นนี้ไป เดือนนี้ถ้าสมัครงานนะคะ จะเป็นงานที่คุณได้เนี่ยจะเป็นงานที่คุณถนัดเลยนะคะ ถนัดมีความรู้ความสามารถตรงจุดตรงสายตรงแนวของคุณ หรือจะได้งานที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณทำแล้วคลิกนะคะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ทางที่คุณเลือกแต่คุณทำแล้วคุณเกิดความชำนาญหรือมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าคลิกกันน่ะคุณทำแล้วคุณ เข้าทางคุณแล้วคุณทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ วินาศกันต่อเลยนะทำอะไรให้รอบคอบนะคะในเดือนนี้ คิดอ่านประการใดก็ตามให้ดูให้ดี360องศา ศึกษาให้ละเอียดแล้วการงานคุณจะไม่พลาดนะคะ ไพ่ใบสรุปนะคะสำหรับดวงชะตาสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะเป็นไพ่ดวงดาวดวงของคุณเจิดจรัสมากๆในเดือนนี้สุขสว่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานแบบไหนก็ตามนะคะอาจารย์มองว่าคุณรับมือได้และที่สำคัญโดดเด่นด้วยนะชื่อเสียงกิตยศบารมีก็ดีนะคะในเดือนนี้ อาจารย์ขอเจาะลึกกันต่อในสถานการณ์การงานนะคะ การงานชาวราศีพฤษภมีโชคดีเข้ามาเลยนะคะการงานเนี่ยบอกเลยว่ามีโชคดี นะคะโปรเจกต์ที่คุณได้รับเนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ทองเลยทีเดียวนะคะสร้างเงินสร้างรายได้เข้ามาค่อนข้างดี ถือว่าเป็นการพลิกสถานการณ์จากร้ายกลับกลายเป็นดีหรือใครที่เคยติดขัดมีปัญหา อย่างที่บอกติดขัดมีปัญหาเรื่องหนี้สิน เดือนนี้จะเรียกว่าพลิกชะตาตัวเองนะคะสามารถพลิกฟื้นสถานการณ์ต่างๆขึ้นมาให้มีโชคดีได้ แต่ให้ลงมือทำ ทำและทำและทำนะคะชาวราศีพฤษภนะอย่ามัวรอคอยโอกาสวาสนาอย่างเดียวนะคะถึงแม้ว่าดวงเราจะเปิดดีก็ตามมีกัลยาณมิตรหนุนนำก็ตามแต่เราก็ต้องทำ ครูบาอาจารย์สอนเสมอเลยว่านะคะอย่ารอแต่พุทธคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น เราต้องขยันและหมั่นนะคะขยันหมั่นเพียรในงานของเราในการของเราอย่างงอมืองอเท้านะคะ และ คำว่าเด็ดขาดนะอย่างที่บอกในเรือนวินาศนะคะคิดทบทวนให้ดีตัดสินใจอย่างแหลมคมนะคะเฉียบขาดแล้วคุณจะตัดสินใจได้อย่างดีไม่พลาดแน่นอนนะคะโดยเฉพาะใครที่จะลงทุนนะคะทำธุรกิจอะไรก็ตามในเดือนนี้นะอาจารย์มองว่าประตูเปิดมากๆมีโอกาสได้เงินโชคลาภเงินทองนะคะ ธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจครอบครัวนะคะ คุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมากๆธุรกิจกงสีก็ดีธุรกิจครอบครัวก็ดีหรือคุณจะได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวในเรื่องของเงินในเรื่องของการ support สิ่งต่างๆก็ตามนะกำลังใจ นะคะหรือแม้กระทั่งตัวเงิน จะได้รับกำลังใจจะได้รับแรง support ที่ดีนะคะความมั่นคงของธุรกิจเริ่มมีขึ้นมาแล้วนะ ดวงมันค่อนข้างที่จะเป็นหมุน ผลัดเปลี่ยนจากลำบากยากเข็ญที่ผ่านมาเริ่มที่จะมีโชคชะตาที่ดีมากยิ่งขึ้น นะคะความสำเร็จและเงินทองเริ่มจะเก็บเงินได้อย่างที่บอกนะคะวางแผนการเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นและก็อย่างไรก็ตามนะการงานเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณอาจจะต้องนอกจากคุณเก่งแล้วคุณอาจจะต้องได้ ถ่ายทอดวิชาความรู้หรือว่าประสบการณ์ให้กับลูกน้องบริวาร เขาจะเป็นอะไรที่ช่วยเหลือคุณได้ในอนาคต เนื่องจากตัวคุณเองค่อนข้างเก่งและเหมือนกับหนึ่งในตองอู คุณต้องหาคนที่เป็นมือซ้ายมือขวาของคุณได้แล้ว ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะเหนื่อยคนเดียวนะคะ สำหรับในเรื่องการเงินกันต่อเลยนะคะ การเงินเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ ขอให้คุณเด็ดขาดในเรื่องของการวางแผนก็แล้วกันนะคะการลงทุนก็ค่อนข้างที่จะให้ดอกออกผลที่ดีอาจารย์มองว่าการเงินในช่วงเดือนนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยใครที่ติดขัดมีปัญหาในเรื่องหนี้สินเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณจะเคลียร์ได้ ใครที่กำลังจะลงทุนเนี่ยบอกเลยว่าจะมีโชคก้อนโตเข้ามา เริ่มที่จะเห็นโอกาสในเรื่องของการลงทุนที่ชัดเจนหรือเริ่มได้ดอกออกผลที่ดีมากๆสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะใครที่ยื่นกู้เอาไว้ก็จะได้เงินตามเป้าประสงค์ที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้สำหรับใครที่ลงทุนเพิ่งเริ่มนะคะบอกเลยว่าจะเห็นเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งอาจารย์มองว่าการเงินในเดือนนี้อาจารย์ไม่ห่วงเลยค่อนข้างที่จะเข้าทางชาวราศีพฤษภนะการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ สำหรับความรักของคนโสดกันบ้างนะคะ มีความรู้สึกว่าเสน่ห์เนื้อหอมนะคะ มีโอกาสของการที่คุณต้องชั่งใจเลือกซะแล้วนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบมาชอบ ทั้งในรูปแบบของคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่อายุมากกว่า เข้าหาคุณทั้งคู่เลย เลือกค่อนข้างยากอย่างที่บอกว่ามันตัดสินใจยากอะ่ะ ไม่รู้จะเลือกใคร ไม่รู้ว่าใครดีกว่าใคร นะคะ แต่ใจคุณเองเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณก็ มีความบวกอะ positive ทั้งคู่นะ คุยกันได้เจรจากันได้ คนที่เป็นเด็กก็ดูกระชุ่มกระชวยหัวใจ ดูเอาอกเอาใจแสนดี คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็ดูเหมือนจะเป็นผู้นำชีวิตเราได้ดีมากๆนะคะ อาจารย์ขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะสำหรับคนที่เข้ามาจีบมาชอบ จะเป็นในลักษณะของการที่ต้องดูต้องศึกษาดูให้ดีว่าที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงอ่ะมันเป็นคำเตือนว่า เขาผ่านอะไรมานะคะ คนที่เข้ามาจีบคุณเนี่ยบางคนก็อาจจะเพิ่งเลิกลากับแฟนนะคะ อาจจะเพิ่งแยกทางกันไปจบกันไปแล้วเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เขา อยากเข้ามา อาจจะแกล้งเหงาหรือเปล่า คุณไม่มั่นใจในจุดนี้ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องการความชัวร์ว่าคุณจะเดินหน้าต่อไปกับใคร ซึ่งตอนนี้คิดมากนะคะ คิดมากเลยคิดหนักเลยนะคะ คนที่เข้ามาในช่วงจังหวะเนี้ยทำให้คุณสับสนพอสมควรนะ ไม่รู้จะเลือกใครดี อาจารย์ขอดูเขาสักหน่อยนะ ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ อาจเป็นชาวราศีพฤษภด้วยกันเองนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีกรกฎ ซึ่งที่เลือกยากเพราะว่าอะไร เพราะว่าค่อนข้างที่จะโดนใจ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คุณวาดฝันเอาไว้เป็นสเปคของคุณว่าง่าย ๆทำให้คุณรักพี่เสียดายน้องไม่มีคำแนะนำให้คุณเป็นตัวเองนะคะ แล้วทดสอบดูว่าเขารับได้มากน้อยแค่ไหน ในตัวตนของเราจริงๆ นะคะ คุณเทสด้วยหัวใจของคุณนี่แหละว่ามันจะเป็นยังไง คำตอบก็คือ กำลังจะรู้ผลในไม่ช้านี้ ว่าคำตอบจะออกหัวออกก้อยกับใครนะคะ จะ ตัดสินใจยังไงดีกับความรักครั้งนี้นะคะอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณเลือกก็คือสิ่งที่เข้ากับคุณได้ดีนั่นแหละนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกมาเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาด้วยเช่นเดียวกัน คุณเองคุณก็ไม่ต้องเสแสร้งเป็นคนอื่น ไม่ต้องประดิษฐ์เป็นคนอื่น คุณได้เป็นตัวของตัวเองแล้วคุณจะอยู่กับเขาได้นานนะคะ อะไรก็ตามที่ฝืนเนี่ย มันไม่คงทนมันไม่ถาวร นะคะ แต่ถ้าใครที่เขายอมรับในข้อดีข้อด้อย หรือพร้อมที่จะปรับปรุงในส่วนข้อด้อยเข้าหากับตัวเรา หรือเราเองเรามีความรู้สึกว่าเรารับตัวเขาได้ที่ตัวเขาเองจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ด้วยกันยืดนะคะ สำหรับคนที่มีคู่กันบ้างนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์มองว่าอยู่ในช่วงของการที่เปราะบางในเรื่องความรู้สึกนะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณเองทุ่มเทให้เขา แต่เหมือนกับเราทุ่มเทกับเขาฝ่ายเดียว เหมือนกับเราพยายามที่จะทำทุกอย่าง นะคะทำทุกอย่างเพื่อเขาแต่ดูเหมือนเขาไม่ค่อยจะเห็นค่าในตัวคุณ ช่วงนี้บางทีก็งอนกันบ่อยทะเลาะกันบ่อย นะคะ บางทีก็เฟดตัวเองถอยออกมา แล้วก็กลับไปคืนดีกันนะคะ เป็นอยู่อย่างเงี้ย วนกันอยู่อย่างเงี้ย นะคะ ไม่ต่ำกว่า อาจารย์มองว่าไม่ต่ำกว่า 3-4 เดือนแล้ว ที่บรรยากาศมันดูอึดอัดในบางความรู้สึกคุณนะ มีความรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงเหมือนเดิมอะความรัก ดูเหมือนเขาเปลี่ยนไปอะ เหมือนกับเขาไม่ค่อยแคร์เราในสายตา มีแต่ตัวเราเท่านั้นเองอะที่พยายามเก็บอารมณ์ เก็บความรัก หรือเก็บความรู้สึกนี้ไว้ มันดูอึดอัดใจ อย่างไรบอกไม่ถูกนะ อาจารย์ขอเปิดเพิ่มในส่วนของความรู้สึกของเขากันบ้าง เหมือนเขาต้องการอิสระ อยากมีโลกใบใหม่ หรือเขาเองเขาอาจจะกำลังมีโลกใบใหม่อยู่ นะคะกำลังดื่มด่ำกับความ รู้สึกที่มันต่างไปอะ ตัวเราเองเรามีความรู้สึกว่าเราได้พลังจากเขาน้อยมาก เพราะเขาทุ่มเทพลังไปกับคนอื่น หรือกำลังจะเริ่มมีความสัมพันธ์อะไรเข้ามา เส้นทางนี้มันอาจจะกลับกันก็เป็นได้บางที ความรู้สึกของคุณที่คุณมีความรู้สึกว่าความรักของคุณไม่มั่นคง มันก็อาจจะเกิดจากการที่คุณเนี่ยมีใครเข้ามาทำให้หัวใจคุณหวั่นไหว ดังนั้นไม่คุณ ก็มีความรู้สึกว่าเขานี่แหละนะคะ ที่เริ่มที่จะมีความรู้สึกเปลี่ยนไป บรรยากาศมันดูเหมือนกับว่า มันหาความสุขไม่ค่อยได้ในช่วงนี้ มีความสุขเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวทะเลาะกัน บางทีก็พูดจาอะไรไม่ค่อยเข้าหูกันแบบนี้เกิดขึ้น หรือดูเหมือนเขาเย็นชาไม่เคยใส่ใจในความรู้สึกเรา อาจารย์ขอเปิดคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ความรักของคุณจะอยู่หรือจะไปดีนะคะ จะ ทนกับสถานการณ์นี้ได้มากน้อยแค่ไหน เขาบอกว่า บางทีมันก็มีโอกาสเข้ามา คุณก็อยากที่จะ รับโอกาสนี้เพื่อที่จะเรียนรู้กับมัน หรือตัวเขาเองเขาก็รับโอกาสนี้มา มันเหมือนกับตัวเองอยากปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากพันธนาการหัวใจเก่าๆนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีใครเลย คุณมีความรู้สึกว่าเบื่อเขา นะคะ ความไม่คืบหน้า ความไม่ก้าวหน้าในเรื่องความรัก มันย้ำอยู่กับที่แล้ว แถมมีความรู้สึกว่ามันถอยหลังลงคลองเข้าไปอีกนะคะ ทำให้คุณอยากจะไขว่คว้าหาอิสระ หรืออยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปเรียนรู้โลกใบใหม่บ้าง อยู่กับโลกใบเก่าจนมีความรู้สึกว่าเบื่อ let it go นะคะ อยากไป อยากถอยห่างความสัมพันธ์แต่มันก็มีบางอย่างที่ ยังติดค้างคาใจมันก็เหมือนกับว่ามันรอวันที่จะเข้มแข็งอะ กับสถานการณ์นี้นะอาจารย์มองว่าคำตอบสุดท้ายก็คือคำว่ากล้าหาญน่ะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ตอบโจทย์ หรือคุณมีความรู้สึกว่ามันถึงทางตันแล้วคุณอาจจะต้องเลือกใหม่ นะคะคุณอาจจะกล้าหาญที่จะยอมรับความเป็นจริงกับสถานการณ์ความรักที่เป็นอยู่แล้วตัดสินใจเลือกกันใหม่นะคะ หรือคุยกันใหม่ ว่าเราสองคนเนี่ยยังรักกันอยู่หรือเปล่านะคะถ้ารักกันก็กลับมานะคะให้โอกาสกันแต่ถ้าต่างคนต่าง หมดรักกันแล้วต่างคนต่างหมด passion ในเรื่องความรักกันแล้ว ก็ปล่อยกันไปนะคะให้ต่างคนต่างได้มีโอกาส ได้เจอคนที่ใช่สำหรับ ตัวเราเองนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วกันบ้างนะคะ ช่วงนี้อาจารย์มองว่างานคุณเยอะนะงานคุณล้นมือเลย นะคะหรือถ้าคนที่ทำธุรกิจเนี่ย เงินเข้ามาค่อนข้างเยอะเนื่องมาจากออเดอร์มาแบบรัวๆอย่างที่อาจารย์บอกนี่แหละ นะคะโปรเจกต์ขึ้นมาผุดเต็มหัวเลยอยากทำนั่นอยากทำนี่ อยากทำงานเพิ่มเติมอยากทำงานเสริมขึ้นมานะคะซึ่งก็เป็นโอกาสของการที่คุณขยันแล้วดีนะผลตอบแทนให้มาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียวนะคะให้ระวังอย่างหนึ่งนะคะชาวราศีพฤษภบางทีจะไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของกฎหมาย นะคะหรือยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของตัวบทกฎหมายกฎระเบียบ หรือคดีความได้โดยเฉพาะสำหรับใครที่กำลังจะแบ่งปันมรดกหรือมีปัญหาในเรื่องของการแบ่งปันมรดกกับญาติพี่น้อง นะคะหรือการลงทุนการทำงานอะไรก็ตามให้ดูที่ความถูกต้องเอาไว้ก่อนนะคะสำหรับความสัมพันธ์นะ ไม่ค่อยมีเวลานั่นแหละนะมัวแต่ยุ่งกับงานจริงๆแล้วเนี่ยยุ่งกับงานกับยุ่งกับลูกนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นที่พึ่งให้กับลูกหลานนะคะหรือน้องหรือคนอายุน้อยกว่านี่แหละจะมีปัญหาเดือดร้อนเข้ามาปรึกษาเรา นะคะแล้วก็คุณก็ไม่ค่อยมีเวลา แต่คุณระมัดระวังนะบางทีคุณอยากขี้หึงนะด้วยความที่คุณไม่ค่อยมีเวลาให้แฟน หรืออาจจะเป็นในทางกลับกันแฟนคุณไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ หรือคุณทำงานเพลินไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ใกล้กันบางทีอาจจะมีเกณฑ์ขี้หึงนะคะแต่อย่างที่บอกมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่างานมันยุ่งอ่ะคุยกันน้อยลงดังนั้นเนี่ยถ้าจะทำให้ปัญหานี้หมดไปคือคุยกันมากขึ้นหรือถ้ามีเวลาว่างก็ใส่ใจดูแลความรู้สึกซึ่งกันและกันอย่าปล่อยให้เขาน้อยใจนะ ชาวราศีพฤษภมีแนวโน้มสูงมากที่จะทำให้คู่รักคู่ครองงอนแอบน้อยใจคุณไม่มีเวลาให้ดังนั้นก็เติมเต็มความรักความอบอุ่นให้แก่กันนะคะ อาจารย์ขอให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภ มีคำว่ารักษาคำมั่นสัญญาสัจจะที่คุณได้พูดจาอะไรเอาไว้นะคะพูดแล้วอย่าคืนคำนะรักษาสัจจะวาจาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะคนเขาจะนับถือเราคนเขาจะเชื่อใจเราก็ด้วยคำว่ารักษาสัจจะนี่แหละนะคะแล้วก็ใครที่บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้อย่าลืมแก้บนนะคะแล้วก็ในเดือนนี้บางคนไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวอย่างที่อาจารย์บอกว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ให้นึกถึงครอบครัวนะคะนึกถึงคนที่เขาเป็นกำลังใจให้เรานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คู่รักคู่ครองคู่สามีภรรยานะคะแล้วก็ในด้านความรักเป็นตัวเองนี่แหละค่ะเปิดเผยตัวเองเลย คิดยังไงเป็นยังไงนะคะหรือถ้าเขาจะรักเราก็ขอให้รักเราที่ตัวตนของเราที่แท้จริง นะอย่ามัวคิดมากอย่ามัวคิดวิตกกังวลอย่างที่บอกบางทีในเรื่องความรักนะมันเหมือนกับการที่ บทพิสูจน์เนี่ยมันต้องพิสูจน์ในเนื้อแท้ของตัวเราเองว่ารักว่าใช่ว่าชอบกันจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณจะสบายใจนะคะคุณจะตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ อาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์ท่านจะสรุปดวงชะตาชีวิตของชาวราศีพฤษภอย่างไรบ้างนะคะ ขอไพ่ใบที่1ความสำเร็จนะคะทางด้านการงานอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะคะทำการสิ่งใดไร้อุปสรรคขัดขวางนะคะขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูการงานราบรื่นนะคะการเงินกันต่อเลยการเงินเป็นคำว่ากล้าหาญนะกล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือ กล้าที่จะเรียนรู้กับมันใครมีปัญหาอยู่ก็ให้เผชิญหน้ากับปัญหาแล้วเคลียร์กับมันซะ อาจารย์มองว่าในเดือนนี้คุณจะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาได้นะคะความรักฟอร์จูนค่ะ มีคำว่าบุญภาวาสนาส่งมีคำว่าศีลต้องเสมอกันนะคะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ใช่จักรวาลจะผลักเข้ามาหาคุณทันทีในเดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ในด้านของสุขภาพกันบ้างสุขภาพระวังนะคะในเรื่องของอารมณ์ นะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์โกรธง่ายปรีดง่ายนะคะหรือบางทีในเรื่องของการขับรถก็เหมือนกันอย่าขับรถเร็วอย่าโมโหง่ายอย่าฉุนเฉียวนะคะเวลาอยู่หน้าพวงมาลัย หรือในเดือนนี้ระวังในเรื่องของอาหารการกินนะคะระวังในเรื่องของอาหารเป็นพิษหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ โชคลาภค่ะเรื่องสุดท้ายเชงค่ะการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ใครที่ดวงไม่มีเลยในด้านเสี่ยงโชคนะ อาจารย์มองว่าเดือนนี้คุณมีแนวโน้มสูงมากที่จะประตูเงินเปิดมีโชคมีลาภลอยมีโชคลาภก้อนโตเข้ามานะคะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะสำหรับในเดือนนี้อาจารย์แนะนำพระคาถา มหาจักรพรรดินะคะสวดเสริมสิริมงคลให้กับตนเอง พระคาถาธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พระคาถาเงินล้านสวดเสริมสิริมงคลในเรื่องการเงินการทองนะคะ และที่ขาดไม่ได้คือพระคาถาเมตตามหานิยม ของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี สวดเสริมสิริมงคลมีคนรักมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน และท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ ที่เบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์ขึ้นให้ข้างล่างคลิปได้เลย อาจารย์ยินดีคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก หรือเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ